วันนี้เราจะมา renovate ห้องน้ำเก่าแบบนี้ให้เป็นแบบนี้ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือตอนเช้านะ เป้ก็หาของกินก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไป renovate ห้องน้ำเรากันนะคะ เช้านี้ที่เป้เลือกกินก็จะเป็นอันนี้ อกไก่นะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงว่าจะ healthy ค่ะ เพราะว่าจะใส่ชีสกับน้ำสลัดด้วย เพราะฉะนั้นไม่มีอะไร healthy เลย นี่คือห้องน้ำที่เราจะ renovate กันนะคะ ก็ทำไมก่อน อันนี้ก็คือเป็นห้องน้ำคอนโดธรรมดานะทุกคน แต่ว่ามันไม่มีอะไรเลย คืออยู่มา 3 ปีแล้ว ความสวยงามก็แรกๆก็สวยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมันก็ควรจะมีอะไรมากกว่านี้ไหม เริ่มเบื่อแล้วเวลาแบบเราเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบมุมเดิมดูการตกแต่งของฉันสิ อันนี้คือ <laughs> อะไรลิสเตอรีนเข้าแล้วเนอะแล้วก็นี่นะคะ เป็นมุมที่แบบ เฮ้ย ไม่มีที่วางอะไรเลย และผ้าเช็ดตัวที่ไม่คุมโทน และพื้นที่ว่างเปล่า ก่อนหน้านี้นะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์ เป้ก็ได้ไปอีเกียนะ กับจัมโบ้ไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ของที่จะแต่งในห้องน้ำเสียตังค์ไปทั้งหมดประมาณ 4,000 บาทรวมๆนะ มันไม่ได้มีแค่ของแต่งห้องน้ำแต่ว่าเดี๋ยวตอนสุดท้ายจะพยายามคิดรวมออกมาอีกทีนึงละกันว่าเท่าไหร่นะคะ ที่จะตกแต่งห้องน้ำออกมาจากแบบเก่าเป็นแบบใหม่นะ แล้วก็นี่จ้ะ this is กองอุปกรณ์ต่างๆ เป้ก็จะทำการขนออกไปข้างนอกนะ เพื่อที่จะประกอบให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ก็คือของทั้งหมดเลยนะคะ ที่จะมาจัด อันนี้น่ารักมาก เป็นแบบผีเสื้อจะเอาไว้วางไว้บนโถชักโครกนะคะ น่ารักจริงๆ แล้วราคาไม่แพง โอเค เราจะมาแกะอันแรกกันเลยนะคะ ก็จะเป็นชั้นวางของที่จัมโบ้อยากได้มาก แต่ว่ามันก็ไม่เข้ามุมเท่าไหร่เลย ที่จริงอยากได้เป็นแบบสามเหลี่ยม แต่ของอีเกียวันนั้นที่ไปดูอะแบบสามเหลี่ยมมันมีแต่สีขาว แล้วห้องน้ำเป้สีมืดๆ ก็เลยอยากได้เป็นสีดำก็เลยต้องเป็นรุ่นนี้นะคะ วาสเกน โอ้โห แม่ต้องมีวิธีประกอบด้วย ยากไปอีก เสร็จแล้วอันนึงเหนื่อยมากแม่ มันสูงไปปะต่อมานะคะ อันนี้คืออันที่เป้ตั้งใจซื้อมาเอาไว้บนชักโครก ชื่อรุ่นวาแทงเฮดเหรอวัดแทงเฮดเหรอ30x 40 เซนนะ คือเอาออกมาสองคือลอก อ๋อเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอากรอบหรือไม่เอานะคะ และรูปอันนี้นะคะก็คือให้จัมโบ้ไปปริ้นมาจาก Pinterest นะคะ โอ้ พอดีมากสวยมากเลยอะฟังอันนี้ก็คือเดี๋ยวเอาไปวางบนโถชักโครกเนาะแต่ใดๆแล้วเนี่ยเป้ไม่ได้เจาะผนังเพื่อที่จะติดกรอบรูปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้ซื้อแบบนี้มาเพื่อที่จะมาปิดข้างหลังของนางแล้วก็เอามาแขวนก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงนอกจากนั้นนะเป้ช้อปปิ้งนี่ค่ะไปช็อปพรมเช็ดเท้ามาเพราะว่าพรมเช็ดเท้าอันเดิมคือแบบไม่ไหวแล้วยุ่ยแล้วแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือดอกไม้แห้งเอาจริงๆพาไปทำกันในห้องน้ำเลยดีกว่าจะได้ทำไปแล้วก็เสร็จเลย เหมือนจะแอบสูงไปนิดมันจะไม่สวยดิมันน่าจะแบบแค่ชั้นนี้ก็พอ ดูสวยกว่าตะกี้เยอะไปว่า เป้คิดว่าไว้มุมนี้น่าจะดีกว่านะทุกคนเพราะว่ามุมนั้นนะเป้จะวางไอ้เนี่ยใยบัวแล้วเวลาน้ำมันหยดมันจะได้ไม่ต้องหยดใส่พวกแชมพูสบู่นะคะรามันก็จะขึ้นง่ายเพราะฉะนั้นโอเคโต๊ะนี้เราเสร็จแล้วออกมานะต่อมาเป็นโซนนี้แล้วกันพวกน้ำหอมอะไรก็เอาไว้ตรงนี้เลย เพราะว่าใช้บ่อยโรลออนน้ำหอมก็ที่ทาผมอันนี้จัมโบ้มันชอบมาก พอเราเคลียร์แล้วก็เหลือของจำเป็นแค่นิดเดียว <laughs> เหลือเท่านี้เอง อันนี้ก็เป็นเทียนของอีเกียเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าเอามาทำไม เพราะว่าจัมโบ้ไม่ให้จุด <laughs> Listerine ก็คือขาดไม่ได้ ก็เอาไว้ตรงนู้นแล้วกันจะเอาไว้ตรงนี้ทำไม นี่ อันเนี้ยเป้คิดว่าถ้าวางแบบนี้เลยอ่ะ มันก็มีความเสี่ยงที่จะตกลงมาเหมือนกันนะ แต่ว่าด้วยความที่ไม่ใช่กระจกอ่ะ มันก็จะไม่แตก แต่กำลังคิดอยู่ว่าควรแปะแบบให้ลอยแบบนี้ไหม เหมือนวาง แต่ว่าที่จริงอ่ะคือแปะอยู่จะได้ไม่หลุด ก็คือวางไปก่อนแล้วกัน และนี่ค่ะนางเอกของเรานะคะ ดอกไม้แห้ง คือเป้กับจัมโบ้ชอบกลิ่นหอมๆมาก ก็เลยเอาดอกไม้แห้งมานะคะ มีกลิ่นแจมมอดสตอร์สกอนสตอร์สกอน อ่านไม่ออก จะผมอันนี้ด้วย แต่เยอะไปปะ ดูไม่ค่อยสวยเอากลับมานิดนึง ต่อไปเราก็จะมาแกะน้องน้อยแล้วนะ แล้วเป้ก็จะวางอันนี้สักอันหนึ่งอันนี้ก็เป็นตะเกียงของอีเกียเหมือนกันนะคะทุกอย่างได้มาจากอีเกียหมดเลยแต่ว่าซื้อเอง <laughs> และอันนี้เป้ซื้อเทียนมาด้วยนะคะมันเป็นเทียนปลอมเพราะว่าจัมโบ้ไม่ให้จุดไฟในห้องกลัวไฟไหม้ซึ่งนึกออกแล้วว่าลืมซื้อถ่าน เอาเป็นแบบนี้แทนนะทุกคนแบบมีตะขอนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นตรงไม่เหนียวเดานะว่าเอาไว้ลอกออกแขวนแล้วนะ สูงไปนิดนึงอ่ะทุกคนอยากให้มันต่ำกว่านี้แต่ว่ามันไม่ได้แล้วอ่ะแล้วก็ถัดลงมานะคะนี่ก็คือต้องทิ้งแล้วล่ะอันนี้ซื้อมาจำไม่ได้เท่าไหร่ถูกๆแหละแต่ว่าใช้หลายปีมากนะคะต้องเป็นอันนี้สักทีอ่ะ พอดีมากสีกลืนกับพื้นไปเลยดูดิ เนี่ยแล้วเราก็จะได้นั่งแบบ อุ้ยเท้าไม่เปียกแล้วมีพรมรองรับเวลาอึด้วย มุมตรงนี้ที่ว่างเปล่านะตรงข้ามกับโถนั่งอึของเรานะคะ ไม่จะใส่ต้นไม้เข้าไป มุมนี้นะทุกคนเป้ represent มากนะคะเพราะว่าอยากให้แบบว่าเราชีวิตอยู่ในเมืองแล้วใช่ไหมก็จะได้ผ่อนคลายและเนี่ยนะคะแนะนำสมาชิกของเราก่อนต้นนี้นะคะคือต้นสนหอมที่จริงปกติเขาเอาไว้ไล่ยุงนะคะแต่ว่าน้องอ่ะไม่ค่อยชอบแดดมากที่ถามพ่อค้ามานะเขาบอกว่าไม่ค่อยชอบแดดมากรดน้ำวันละครั้งก็พอแต่นี่รู้สึกว่า2อาทิตย์ใกล้ตายแล้วแหละเพราะว่าไปเอาไปตากแดดนิดหน่อยนะคะก็เลยคิดว่าหรือเราจะหาต้นไม้ปลอมที่มีลักษณะเหมือนต้นคริสต์มาสแบบนี้ดีแต่ว่านี่ค่ะอุดมสมบูรณ์มากทำไมฉันเลี้ยงดีขนาดนี้หรือว่ามันมีความทนก็ไม่รู้นะอ่ะสองต้นจิ๋วนี้ก่อนละกันอันนี้เป็นดอกไม้ที่แบบ ชื่อดอก Forget Me Not นะคะอันนี้คือต้น Forget Me Not นะทั้งสองต้นเลยมันจะมีแบบสีม่วงเข้มกับสีม่วงอ่อนซึ่งก็เอามาอย่างละต้นนะคะเลิศมากให้ความรู้สึกแบบเหมือนยุโรปเขาบอกว่าน้องชอบแดดมากแล้วก็ชอบน้ำเล็กน้อยนะแต่อันเนี้ยก็คือเหมือนนางโดนแดดเผาปะคือเป้อะเอาไปตากแดดแต่ไม่รู้แดดเยอะไปหรือเปล่านะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านต้นไม้จริงๆในขณะที่ฝาแฝดนางอีกต้นหนึ่งนะคะกระสลองกับซองปีบอะคือกระสลองนี่ใกล้ตายนะเหมือนโดนแดดแผดเผาแต่ซองปีบนี่คือแบบนางสวยอะทำไมนางสวยในอีกซองปีบแล้วก็ต้นนี้นะคะเป้ชอบมากมันคือต้นหางกระรอกเขาบอกว่าชอบแดดมากแล้วก็ชอบน้ำด้วยนะคะแรกๆที่เอามารู้สึกว่านางจะทรงดีกว่านี้นะ รู้สึกว่านางจะหัวตั้งกว่านี้เด้อแต่อันนี้ก็คืออ้าวกลายเป็นดาวกระจายและนี่ก็คือสวนดอกไม้ที่แบบว่าจำลองให้ห้องน้ำตัวเองนะคะเป็นเหมือนสนามบินชางกีที่ประเทศสิงคโปร์เลยมุมนี้ก็คือชอบมากจริง มาทุกคนตอนนี้นะก่อนที่จะลงไปซื้อถ่านก็คือเป้เริ่มหิวแล้วแล้วตอนเช้ากินข้าวไปนานมากแล้วก็เลยจะหยิบโปรตีนของนี่นะคะชื่อแบรนด์ KK นะคะเป็น Plant Shake Delight หรือว่าเป็น Plant Based Protein เป็นโปรตีนที่ได้จากพืชออร์แกนิก3ชนิดด้วยกันคือได้จากถั่วเหลืองถั่วลันเตาแล้วก็โปรตีนจากข้าวกล้องออร์แกนิกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเนี้ยจะเป็นโปรตีนที่ไม่ได้มาจากนมวัวและไม่ได้ผสมกลูเตนใครที่แพ้สารพวกนี้หรือว่าแพ้นมวัวนะคะก็เลือกที่จะทานโปรตีนที่เป็น plant-based ก็ได้ช่วงนี้ก็คือโหเขาฮิตอาหารสุขภาพกันมากแล้วพวกอาหารที่มาจาก plant-based อะกำลังฮิตมากๆแล้วนี่ก็คือโปรตีน plant-based ตอนแรกเป้เข้าใจว่าเฮ้ยรสชาติมันต้องไม่ดีอะเพราะว่าเป้ไม่ใช่ชอบกินไม่ใช่ชอบคนที่ชอบกินแบบน้ำเต้าหู้หรือว่าอะไรยังไงเนาะมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกินนมฉันต้องได้กินนมสิแต่ว่าตัวเนี้ยเขาบอกว่าทำมาเพื่อคนติดรสชาติที่ต้องการดูแลตัวเองอยากกินโปรตีนแต่ว่าติดรสชาติอร่อยนั่นเองถ้าใครที่กินโปรตีนอยู่แล้วนะคะจะเข้าใจเลยว่ารสชาติโปรตีนส่วนใหญ่เนี่ยไม่อร่อยมันเป็นรสชาติที่แบบสังเคราะห์มากๆบางอันก็แบบ มันไม่ได้จริงๆอะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือเป็นรสโกโก้นะคะแถม sugar free ด้วยแล้วก็ในเนี้ย2สกู๊ปนะแค่170กิโลแคลอรี่คือเอาใจคนดูแลสุขภาพเอาใจคนแบบต้องการควบคุมน้ำหนักอย่างมากมากินเลยดีกว่านะคะอันนี้เขาไม่ได้จ้างเขาแค่ส่งมาให้เป้ชิมเฉยๆและเป้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ดีว่ะมันมีประโยชน์และรสชาติอร่อยในวันที่เรารีบๆอะไรอย่างเงี้ยเป้ก็หยิบขึ้นมาชงกินเลยบางทีที่เราไม่ได้ว่างหาข้าวกินเนาะแล้วยิ่งแบบอายุเยอะขึ้นก็คือไม่ได้ว่าตัวเองแก่นะแต่ว่าพออายุเยอะขึ้นอะการกินโปรตีนหรืออาหารอะไรที่เราเลือกอะมันต้องเลือกมากกว่าเดิมไงถ้าเรากินโปรตีนไม่พอมันก็ไม่ได้เหมือนเด็กๆแล้วอะที่แบบ ผิวก็จะยังสวยยังตึงนะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ากินโปรตีนไม่พอผมร่วงผมฉันร่วงหนักมากจนแชมพูต้องเข้าอ่ะแชมพูผมร่วงก็เข้าคือแบบมันเป็นปัญหาจริงๆที่แบบร่วงแบบสุดๆไปเลยแล้วรู้ตัวเลยว่ากินโปรตีนไม่เยอะเพราะว่าวันๆอ่ะกินแต่ขนมคาร์โบไฮเดรตอันนี้ให้ดูผงนะคะผงข้างในเป็นแบบนี้แล้วเขาก็มีสกู๊ปมาในตัวให้เลยผสมกับน้ำไปเลยนะคะแบรนด์อะไรก็ได้ไม่ต้องคริสตัลแต่ trick เลยนะสำหรับคนที่อยากกินโปรตีนให้อร่อยอ่ะคือกินกับน้ำเย็นเย็นจัดๆแล้วตัวเนี้ยก็คือถ้าใส่น้ำน้อยอ่ะจะข้นเกินไปแต่ว่าคือต้องใส่น้ำเยอะใส่ให้มันพอดีอ่ะ รสชาติมันดีอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะแบบเจือจางหรือว่าเจ้มจนอ่ะก็คืออร่อยแล้วเป้เป็นคนชอบรสช็อกโกแลตด้วยเคยกินรสช็อกโกแลตของยี่ห้ออื่นแล้วรู้สึก <laughs> หายใจไม่ออกขนาดเราเป็นคนชอบกินช็อกโกแลตนะแต่ว่าช็อกโกแลตยี่ห้อเนี้ยก็คือ Lutz KK นะ แค่นี้ก็ละลายหมดแล้วนะคะ แล้วก็พอเป้กินโปรตีนหมดนะทุกคนคือเป้เป็นคนติดของหวานใช่ปะแล้วก็ติดน้ำที่แบบมีรสชาตินะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเป้หาทางออกได้แล้วเป้ไม่ต้องแบบกินเป๊ปซี่แม็กหรืออะไรแล้วเป้กินชาจ้ะแล้วก็เป้ได้ชงชากุหลาบเอาไว้นะคะ ซึ่งชากุหลาบของชาตาเมือบางคนกินแล้วก็รู้สึกว่าขี้แตกขี้แตนเลยแต่ว่าเป้กินแล้วก็แบบแค่ตดเหม็นอะ <laughs> ตดเหม็นเฉยๆแล้วก็นี่นะอยากนำเสนอมากเป้ไปซื้อที่ทำน้ำแข็งของ มินิโซ มินิโซไดโซมินิโซ มานะคะ60 บาทคือมันจะได้ลูกบอลแบบนี้แล้วก็เราเอามากินกับแก้วสวยๆนะ นี่อย่างนี้ ทำเซียนเหมือนเรียนมาว้าวอันนี้คือเกือบสมบูรณ์แบบอะดูดิมันสวยมากทุกคนแต่อันเนี้ยคือไปบ้านจัมโบ้แล้วแม่จัมโบ้อะทำน้ำแข็งลูกกลมๆอย่างนี้แล้วก็บอกว่าเฮ้ยไปสั่งซื้อมาในเน็ตก็เลยแบบแม่ยังทำเลยทำไมฉันไม่รู้ก็เลยไปซื้อมา เนี่ยคือแบบ เป็นอะไรที่ I love ถ้าเป็นอากงเป้อะคนจีนเขาเรียกชาว่าแต่แล้วถ้าชาเย็นอะเขาจะเรียกว่าแต่ซึงก็คือแต่ซึงจีนแต้จิ๋วอะถ้าใครรู้จักคำเดียวกันก็เม้นมาด้วยนะแต่ซึงแต่ซึงคืออากงชอบมากพาเป้กินช้างแต่เด็กเป้ก็เลยแบบ คิดถึงกงวะก็เลยกินชาคิดถึงกงทุกครั้งที่กินชาเลย เป็นไงทุกคนห้องน้ำเป้นะคะก็รู้สึกว่าอุ้ยสวยมากฉันต้องขี้อย่างมีความสุขฉันต้องขี้คล่องแน่นอนเพราะฉันกินชากุหลาบไปแล้วมุมนี้นะคะคือเป็นมุมที่เป้ชอบที่สุดเลยแกมันสวยมากเลยมาเป็นสีม่วงแล้วผมตอนนี้ก็คือสีม่วงอินมากก็ถ้าใครอยากดูคลิปเป้ทำอะไรอีกก็เม้นมานะคะแต่ว่าบอกได้เลยว่า renovate เนี่ยห้องเนี่ยไม่ได้เก่านะเพิ่งใช้มาแค่3 ปีแล้วมันก็ไม่ได้เละมันยังใหม่มากๆอยู่เลยใหม่มากอะแต่อารมณ์แบบว่ามันเบื่อนะชีวิตคอนกรีตนะคะมันก็เลยต้องอัญเชิญความเขียวเข้ามาอยู่ในนี้นะก็เดี๋ยวจะไปหาต้นไม้ปลอมเนาะภารกิจต่อไปและห้องต่อไปที่จะทำน่าจะเป็นห้องนอนนะคะเป็นมุมที่เราถ่ายรูปแต่ว่าคิดว่า ไม่แน่ใจว่าจะได้ถ่ายคลิปหรือเปล่า เพราะว่ามุมนั้นมันต้องใช้ตลอด ถ้าปรับเปลี่ยนได้รวดเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะว่าไม่ต้องใช้ถ่ายงานเนาะ ก็เดี๋ยวจะพยายามคิดดูแล้วกันว่าเราจะทำยังไงให้ถ่ายคลิปออกมารู้เรื่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย